สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับปุ้มปุ้ยเกษตรตำบลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยจะมาสอนนะคะวิธีการคำนวณนะคะว่าพื้นที่หนึ่งไร่ของเรานะคะ จะสามารถปลูกต้นไม้ได้กี่ต้นนะคะ อยากรู้ไหมคะอ่าถ้าอยากรู้นะคะ ก็วันนี้ปุ้ยจะสอนนะคะทุกคนนะคะมาเรียนรู้พร้อมกันกับปุ้ยเลยนะคะซึ่งประโยชน์นะคะของการคำนวณต้นไม้นะคะว่าในพื้นที่หนึ่งไร่หรือว่าหนึ่งงานสองงานสามงานหรือว่ามากกว่าหนึ่งไร่ก็แล้วแต่เนาะว่าต้องใช้ต้นไม้ในการปลูกกี่ต้นนะคะ เราก็จะได้คำนวณนะคะในการที่จะเพาะพันธุ์หรือว่าเพาะเมล็ดพืชให้ อยู่ในอยู่ในครอบอยู่ในเร้งนะคะที่เราต้องการนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเพาะน้อยเกินไปเนาะถ้าถ้าเพาะน้อยเกินไปมันก็จะไม่พอปลูกในพื้นที่ของเราใช่ไหมคะอ่าส่วนถ้าเราเพาะเยอะเกินไปแบบนี้ค่ะ มันก็จะเหลือนะคะ บางทีเราก็เหลือแล้วก็ไม่มีพื้นที่ปลูกอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะเสียไปโดยเปล่าประโยชน์อ่าเสียต้นทุนไปโดยเปล่าประโยชน์เนาะอ่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะ หยิบสมุดแล้วก็ปากกานะคะ มาคำนวณไปพร้อมๆกับปุ้ยเลยค่ะอ่าจับปากกามานะคะ วิธีคำนวณนะคะง่ายมากค่ะอ่าว่าหนึ่งไร่นะคะ พื้นที่หนึ่งไร่เราจะสามารถปลูกต้นไม้ได้กี่ต้น แต่ว่าก่อนที่เราจะคำนวณนะคะปุ้ยจะสอนพื้นฐานว่าอ่าวิธีการคิดเนี่ยพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยเป็นกี่ตารางเมตรตารางวายังไงนะคะ มาฟังกันก่อนนะอ่าก็คืออ่าพื้นที่หนึ่งไร่อะค่ะเนาะหนึ่งไร่ มันจะมีสี่ร้อยตารางวา ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันเนาะอ่าเราจะคิดอ่าให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านเท่าแบบนี้อ่าตีต่างว่ามันเท่าแล้วกันเนาะอ่าก็คือมันจะมีด้านกว้างอะค่ะ อันนี้กว้างกอไก่คือกว้างนะคะอ่าแล้วก็ด้านยาวนะคะอ่ายอยอยักษ์ก็คือยาวนะ ซึ่งเราคิดใส่ง่ายๆนะคะ ในพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะอ่าแต่ว่าความจริงอะในพื้นที่อะค่ะ มันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ มันอาจจะเป็นอ่าสี่เหลี่ยมอ่าคางหมูก็ได้อ่าสี่เหลี่ยมด้านเท่าก็ได้เนาะแต่ว่าเบื้องต้นแล้วอ่ะเวลาไปพื้นที่จริงอะค่ะ เราก็จะต้องวัดด้านกว้างกับด้านยาวอยู่แล้วเนาะอ่าในในพื้นที่อะค่ะอ่าก็คือด้านกว้างกับด้านยาวอะค่ะ มันจะมีอ่าด้านละยี่สิบวานะคะอ่ากว้างก็เท่ากับยี่สิบวา ยาวก็เท่ากับยี่สิบวา <coughs> อ่า แล้วทีเนี้ยค่ะ อ่า วิธีการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมเนาะ วิธีคิดนะคะ วิธีหา พอทอ พอทอคือพื้นที่นะคะ พื้นที่ พื้นที่สี่เหลี่ยมนี้นะคะ อ่า เราจะมีวิธี วิธีคิดก็คือ กว้าง เท่ากับด้านกว้างนะคะ คูณยาว กคูณยอคือกว้างคูณยาวนะ อ่า มันก็จะเท่ากับ ยี่สิบ วา คูณ ยี่สิบ วา ถูกไหมคะ อ่า ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ ได้เท่าไหร่นะคะ สองคูณสองเป็นสี่เนาะ อ่า สี่ แล้วก็ใส่ศูนย์สองตัวเนาะ มันก็จะเป็น สี่ร้อย ตารางวา อ่า ทีนี้มันจะเปลี่ยนมีคำเพิ่มขึ้นมาเนาะ มันจะเป็นคำว่าตารางวาเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวไงคะ มันเป็นตารางเนาะ เพราะว่ามันมีด้านกว้างกับด้านยาวคูณกันอยู่นะคะ อ่า คราวนี้นะคะ อ่า หนึ่งวาค่ะ หนึ่งวาเนาะ อ่า มันจะมี อ่า มันจะมีความยาว มันจะยาวเท่ากับสองเมตรนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ วา ก็คูณสอง อ่า ยี่สิบ วา มันจะเท่ากับ สองคูณ สองคูณสองก็เป็นสี่เนาะ อ่า อ่า สองคูณศูนย์เป็นศูนย์ ก็จะเป็นสี่สิบเมตรนะคะ อ่า ก็จะมีด้านกว้าง สี่สิบ เมตร ด้านยาวก็เท่ากับ สี่สิบ เมตรเหมือนกัน อ่า พอจะเก็ตแล้วเนาะ อ่า ทีนี้นะคะ เมื่อ อ่า เมื่อเราจะแปลงนะคะ ให้มันเป็นตารางเมตรนะคะ อ่า ก็เหมือนเดิมค่ะ อ่า หาพื้นที่เนาะ สี่เหลี่ยม หนึ่งไร่ ก็เท่ากับกว้างคูณยาวเหมือนเดิม มันก็จะเท่ากับ อ่า สี่สิบ คูณ สี่สิบ อ่า เมตรนะคะ หน่วยด้านบนนะคะ มันก็จะเท่ากับ สี่ สี่สิบหก อ่า แล้วก็ศูนย์สองตัวเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ ตา รางเมตร นะ เข้าใจแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ พันหกร้อย ตารางเมตร คือพื้นที่หนึ่งไร่นะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ตารางเมตร ส่วนถ้าเป็นพื้นที่ตารางวา ก็จะเป็น สี่ร้อย ตารางวา อ่า ถ้าคิดเป็นด้านเดียวๆเฉยๆ ก็คือ อ่า ด้านกว้าง ยี่สิบ วา หรือว่ายาว สี่สิบ เมตรเนาะ เพราะว่า หนึ่ง วา มันยาว สอง เมตรนะคะ อ่า ด้านยาวก็จะเท่ากับ ยี่สิบ วา อ่า ถ้านับความยาวเป็นเมตรก็จะเป็น สี่สิบ เมตรนะคะ อ่า เสร็จทีนี้นะคะ เราก็จะมาคำนวณกันเลยนะคะ อ่า ว่าหนึ่งไร่นะคะ ใช้ต้นไม้กี่ต้นนะคะ ปุ้ยจะขอยกตัวอย่างเป็น ไม้ยืนต้นแล้วกันนะ เป็นไม้อย่างพวกอ่าไม้โตช้าค่ะ พวกไม้สัก ไม้พยุงนะคะอ่าเราปลูกไว้ขายในอนาคตแบบนี้นะอ่าซึ่งควรที่จะมีระยะห่างประมาณสองคูณสี่นะคะอ่ะไม้สักเนาะ ไม้สักหรือว่าพยุงอะไรเงี้ยนะ เป็นต้นนะ วิธีการนี้นะคะ คิดคิดได้ทุกพืชนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องกลับไปดูระยะปลูกของเราเนาะว่าเราจะใช้ระยะปลูกเท่าไหร่ต้องกลับไปดูพวกอะไรอะทรงพุ่มอะไรของเขาอะค่ะอ่าว่ามันควรจะมีอ่าระยะที่เหมาะสมเท่าไหร่ ซึ่งอ่า อันนี้นะคะก็จะมีอ่าหน่วยงานอ่าทางราชการนะคะ วิชาการอะไรต่างๆ แนะนำไว้เยอะนะคะอ่าไม้สักไม้พยุงเนาะอ่าควรจะมีระยะห่างนะคะ ระหว่างต้นอยู่ที่สองคูณอ่าสี่เมตรนะคะ อ่า อยู่ที่สองคูณสี่เมตรนะทุกคน อ่า วิธีการคำนวณ ก็คืออ่า ระยะห่าง อ่าขออภัยค่ะ ระยะปลูกนะคะ ระหว่างต้น อ่าตัวหนังสือไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไรพอดูออกอยู่ อ่า คูณกับ ระยะ ปลูก อ่า ระอ่าระหว่างแถวนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะ อ่า เช่นนะคะ ที่เราจะปลูกเนาะสองคูณสี่เมตร ไม้สักไม้พยุงอะค่ะ สองคูณสี่เมตรนะคะ ก็จะเท่ากับแปดเมตรเนาะสองสี่แปดนะคะ อ่า อันนี้ ท่องสุดคูณได้อยู่ <laughs> มันเป็นตัวเลขหลักหน่วยอะเนาะอ่า อ่า ทีนี้นะคะ อ่า เรา ได้พื้นที่แปดเมตรนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นระยะปลูกระยะอื่นก็ได้อ่ะสมมติระยะห้าคูณห้าก็จะเป็นห้า ห้า ยี่สิบห้าอ่ายี่สิบห้าเมตร หรือว่าอ่าสามคูณสามก็จะเป็นสาม สาม หก หกเมตรแบบนี้เนาะอ่า ได้เท่าไหร่นะคะ อ่า คูณแล้วนะ อ่าคูณ แล้ว ได้เท่าไหร่ ให้นะคะ ให้นำ ไปหาร จำนวน พื้นที่ ที่เรา จะปลูก อืม นะคะ อ่า อย่างเช่น อ่า เช่นนะคะ ถ้าเรา มีที่ปลูก หนึ่งไร่แล้วกันเนาะ อ่า ที่ปลูกหนึ่งไร่ก็จะเท่ากับนะคะ อ่า หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้น อ่า เราก็จะคิดจาก หนึ่งพันหกร้อย หารด้วยแปดนะคะ ก็จะเท่ากับอ่า หนึ่งพันหกร้อยหารด้วยแปดนะคะ แปด สองสิบหกเนาะก็จะเป็นสองอ่าเลขศูนย์สองตัว สองร้อยต้นอ่า ถ้าคิดไม่ออกก็กดเครื่องคิดเลขสิคะ หนึ่งพันหกร้อยหารแปดอ่าสองร้อยต้นถูกไหมอ่าแสดงว่าสมองยังพอได้อยู่นะ อ่าดังนั้นนะคะ ถ้าเราจะปลูกสักเนาะถ้าจะปลูก สัก หนึ่งไร่นะคะ ต้องใช้ ต้นพันธุ์ สัก จำนวน สองร้อยต้น อ่า นะคะสองร้อยต้นแบบนี้เลยอ่า จบแล้วเป็นยังไงง่ายไหม อ่า อ่าไม่ยากใช่ไหมคะเนี่ยได้แล้วเนี่ยอ่าถ้าเราจะปลูกไม้สักไม้พยุงนะคะอ่าระยะสองคูณสี่นะคะอ่าก็จะได้ อ่าเราก็จะได้ใช้ต้นพันธุ์นะคะสองร้อยต้นเนาะเพราะว่าสองคูณสี่ได้แปดนะคะอ่าเราก็นำพื้นที่นะคะหนึ่งไร่ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะคะอ่าตั้งหารด้วยแปดถูกไหมอ่าทีนี้นะคะถ้าเราอยากจะรู้อ่า พื้นที่อื่นๆนะคะอย่างเช่นอ่าแล้วถ้าปลูกไม่ถึงหนึ่งไร่ล่ะอย่างเช่นอาจจะปลูกแค่หนึ่งงานอะไรเงี้ยเนาะอ่าก็คือเราก็ถ้าหนึ่งงานนะคะก็ง่ายๆเนาะคิดแบบ สเต็ปง่ายๆเลยค่ะก็อ่าสองร้อยนะคะหารด้วยสี่เนาะอ่าก็จะได้ห้าสิบต้นอ่าแล้วถ้า จะปลูกแค่สองงานล่ะอ่าปลูกเพิ่มขึ้นมานิดนึง ก็หารสองนะคะก็จะได้ร้อยหนึ่งถูกไหมคะอ่าแล้วถ้า อ่าแล้วถ้าจะปลูก สามงานล่ะอ่าเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ไม่ถึงไร่หนึ่งนะคะก็ ง่ายๆนะคะเราเอาอ่าหนึ่งงานเนาะเท่ากับห้าสิบต้นใช่ไหมแล้วก็เอาไปคูณสามเลยค่ะก็จะอ่าห้าสามสิบห้าเนาะก็จะเป็นร้อยห้าสิบต้นนั่นเองนะคะส่วนถ้าสองไร่ก็อ่า คูณ ก็สองร้อยคูณสองถูกไหมอ่าคิดง่ายๆนะคะก็แล้วแต่นำไปประยุกต์ใช้เลยนะคะเพราะว่าเรารู้หลักการแล้วนะคะอ่าเป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะถ้าใครนะคะเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆท่านไหนเกษตรกรท่านใดนะคะอ่าถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็รบกวนนะคะอ่า ช่วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะปุ้มปุ้ยเกษตรตำบลด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับปุ้ยอ่าได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ